เห็นท้องไม้ไหมท่อ
หืม
เห็นท้องไม้ท่อที่กระแส
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย เร็วเร็วเร็ว
นาก็เลยแบบเชีย
เพลงอะไร
And so big is by Q Y N T L P W S I A U B L P O จะดามาคิสไปมาพี่ใจ ไปก็ลาดีดาวไปแล้ว เดี๋ยวหกหยุดเป็นสร้างเธอได้แบบ ตา จุ ไอเยตาหาไวเยตาหูไวเยตาหาไวเยตา ไวเยตาเฮ
ร้องร้องดีๆร้องแล้วก็เต้นด้วยเร็ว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 เดี๋ยวอัดลง YouTube ให้ดูเร็ว เร็วเดี๋ยวไปอัดลง YouTube ให้เร็ว
ก็สร้างก็ได้ บ่อยครั้งเราจะมีทางไปให้ได้อาจจะไป แต่ ได้ แต่ไม่ไป เบ เสดักใส่ละ อย่าเลย
ๆอ่ะ ร้องสิร้องดีๆดิร้องเพลงเพราะๆดิ
ฮะ ตามจะหยุด
พ่อหยุดไว้ก่อนไว้ให้น้องไวน์ร้องเพลงให้ฟังก่อนไง
ได้สบาย เสียแต่
เออร้องเพลงใหม่อะไรนะอุ้ยพ่อจำไม่ได้
ลาดิกาดา
เขาเต้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ลา ลากันสิ
ร้องเสร็จเขาเต้นด้วยนะลุกขึ้นเต้นด้วย เร็วๆอ่ะเต้นเต้นเต้นเร็วๆ เออ ร้องเพลงอะไรเลย <laughs> ทับพ่อแล้ว เพลงอะไร ร้องเพลงอะไร ชื่อเพลงว่า เอามาเนี่ย เอาอยู่
อันนี้จะเห็นแป้งมั้ย แม่ขอแป้งให้ลูก โอ้เสียเสียวเลยว่ะ
ทำอะไรไว้
อิหยัง แบบนี้เลยว่ะ
ร้องเพลงหน่อยพ่อจะไปลง YouTube
แม่ไอ้หยังไอ้หยังงูข้างในอ่ะ ยังงูข้างในดูตาตาอ่ะ
ใส่
ไอ้หยังบังสิ
นอนบ่ นอนบ่
เอ้า ไอ้หยังกัดตาน่ะ
โปกโปกอยู่
บ่ปวดบ่ กัดตาบ่
กัดตามันกัดตาแม่
เออแล้วก็เศร้า
ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยสิ
แล้วมันก็เอากระกอบเอง
กรอบกรอบอะไร
แล้วมันจะออกเอง
โอ้คุณบอกว่า น้องวายร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
ร้องเป็นบอส
โอ้ไม่
พู
น้องวายจะร้องเพลงอะไรนะ ร้องให้ฟังเถอะ ฟังเพลงแล้วดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พ่อจ๋า หนูอยากเอาหนังสือมาไหนพ่อ
เอาอะไรนะ
พ่อซื้อแม่ทำไมทำทำไม ใครทำขาด
ใครล่ะพ่อว่าใครอ่ะ น้องวายยังไงทำขาด
เอาทำให้หนูหน่อยพ่อ
ฮะ
ทำให้หนูหน่อย ที่ติดกาวให้หนูนะ
เออเดี๋ยวพ่อติดกาวให้
ติดกาวให้หนูแล้วก็เสร็จด้วย
จ้ะ เดี๋ยวพ่อทำให้
ทำให้หนูนะ
จ้ะ ทำอะไรทีนี้ ไปร้องเพลงไป
เปิดกระนี้หน่อย
เร็วๆเปิดอะไร
เปิดนี้ให้หน่อยทีนี้เนี่ยเดี๋ยวดูจะพังเพลง